กฤตขับรถลัดเลาะไปตามถนนแคบที่คดเคี้ยว ผ่านทุ่งนาสีเขียวเข้มซึ่งทอดยาวไปสุดสายตา เสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนในความเงียบของบ่ายแก่ๆ แสงแดดอ่อนเริ่มถูกกลืนโดยเงาไม้ใหญ่สองข้างทาง พลอยนั่งอยู่เบาะข้างเงียบๆ สายตาจับจ้องไปยังเส้นทางที่ทอดไปข้างหน้า เธอไม่ได้พูดอะไรนานแล้ว ตั้งแต่รถเลี้ยวเข้ามาในถนนที่แทบไม่มีบ้านคน แผนการเดินทางครั้งนี้เป็นของกฤตที่อยากมาเก็บข้อมูล เพื่อลงในหนังสือเล่มใหม่ ซึ่งว่าด้วยความเชื่อพื้นบ้านและเรื่องลี้ลับ เขาเลือกบ้านเรือนไทยโบราณอายุกว่า100 ปีในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อบนแผนที่ท่องเที่ยว บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีประวัติเล่าขานว่ามีเรื่องเศร้าสลดเกิดขึ้นในอดีต เมื่อรถเลี้ยวผ่านซุ้มไม้ไผ่ที่โค้งคล้ายทรงประตู กฤตรู้สึกเหมือนข้ามผ่านเส้นแบ่งบางอย่าง บรรยากาศรอบตัวเย็นลงทันตาโดยไม่มีลมพัด เขามองเห็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนสูง ตั้งตระหง่านอยู่ลึกเข้าไปในสวนรกร้าง ผนังไม้สีหม่นซีดไปตามกาลเวลา หน้าต่างบางบานปิด บางบานเปิดเผยให้เห็นความมืดด้านใน